สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีธนูนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะครับผมยังไงต้องขอโทษชาวราศีธนูด้วยนะครับผมมาทำนายดวงเดือนมิถุนายนเนี่ยเอาซะปลายเดือนเลยนะครับผมเดี๋ยวอีก2อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นของเดือนใหม่แล้วนะครับผมช่วงนี้ผมก็ติดภารกิจนะครับผมในการเปิดกิจการใหม่นะครับทำร้านไฟฟ้านะครับผมร้านมันจาการไฟฟ้าอยู่ที่อำเภอมันจานะครับผมก็เลยไม่ได้มีเวลาอัดคลิปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องอัดให้ครบนะครับผมอัดให้ครบตามราศีเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นราศีสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีก2อาทิตย์เดี๋ยวหลังจากวันนี้เนี่ยผมอัดทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็อีก2อาทิตย์เดี๋ยวขึ้นของเดือนใหม่เลยแต่ยังไงเดือนนี้ก็ถือว่าดูย้อนหลังกันไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับผมปรับเวลานะครับผมดูดวงฟรีนะครับในช่องทาง เฟซส่วนตัวของผมนะครับผม ไลฟ์สดนะครับผมเวลาปรับเป็น 2 ทุ่มครึ่งนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมสามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้นะครับผมเดี๋ยวจะนัดวันให้นะครับผมอาจจะทำนายรวดเดียวให้ครบทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรายการ Tarot with Tul กันต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอันนี้วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมเอาดวงการงานก่อนนะครับขอดวงการงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีธนูนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมการงานของคุณเนี่ยเอาจริงๆถือว่ามั่นคงพอสมควรแต่มีเกณฑ์ที่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายในองค์กรของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนอะไรภายในเปลี่ยนโครงสร้างภายในหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนที่ทำงานเลยก็ตามนะผมเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆสำหรับคุณและองค์กรของคุณพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัว Queen of Wands แล้วก็ตัวของ Temperance หมายถึงไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆอาจจะมีคำสั่งตรงมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีลูกค้าขอร้องมานะครับผมทำให้ช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการปรับสมดุลของกิจการการงานของคุณเอาแบบรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้นะครับผมในช่วงต้นเดือนมิถุนายนคุณมีการที่ค่อนข้างจะคาดหวังกับการทำงานค่อนข้างจะสูงนะครับผมคุณคาดหวังกับความสมบูรณ์แบบนะครับผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องออกมาดีนะผมจนในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่กดดันตัวเองมากจนเกินไปหน่อยนะผมคุณคาดหวังกับความสำเร็จที่ค่อนข้างจะสูงจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะผมแต่อะไรหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วดั่งใจหวังนะครับผมทำให้บางทีเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบว่าเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างจะท้อเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่นะผมถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วก็ตามนะผม <coughs> แต่ปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยมีคุณตั้งใจที่จะทำมันเต็มที่อยู่คนเดียวนะครับผม <coughs> ทำให้ในเดือนมิถุนายนนี้นะผมคุณค่อนข้างจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดนะผมค่อนข้างจะเครียดกับคนรอบข้างที่ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจหวังคุณสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงาน <coughs> หรือแม้กระทั่งกับเจ้านายกับลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งกับลูกค้าของคุณก็ตามนะผมไม่ค่อยจะเป็นไปตามใจหวังแล้วก็การปรับเปลี่ยนที่คุณคาดหมายว่ามันจะดีขึ้นมันจะทำให้องค์กรของคุณเนี่ยสงบมากขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นไม่ได้ดังใจที่คุณคิดสักเท่าไหร่ทำให้ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะตึงพอสมควรนะครับผมในบางคนเนี่ยถึงขั้นที่เครียดพอสมควรในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายในองค์กรของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ทุกอย่างมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมถึงแม้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังก็ตามนะผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยก็ตามนะเพราะว่าไพ่ของตัวสตรองเนี่ยหมายถึงว่าพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้จริงๆนะผมแต่ด้วยความสามารถด้วยอำนาจบารมีของคุณนะครับผมจะสามารถผลักดันมันไปได้นะผมแต่มันไม่ได้ไปเร็วอย่างที่ใจคิดนะเราอย่างที่บอกนะอาจจะต้องลดความคาดหวังลงนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องบอกว่ายังไงครับ ให้เวลากับเพื่อนร่วมงานหรือกับพวงบริวารไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆก็ตามผมอย่าไปตั้งเป้าตั้งความคาดหวังมากนะผมเพราะจริงๆแล้วดวงของคุณไม่ได้จัดว่าแย่นะการงานถือว่าค่อนข้างมีความมั่นคงแล้วก็ไปได้แบบเรื่อยๆอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะคิดมากเกินไปหน่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะจินตนาการเยอะไปสักนิดนึงว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างที่จะมาแบบกระทันหันแล้วก็มาแบบปุบปับนะครับผมทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปเร็วอย่างที่คุณคิดแต่อย่างน้อยๆที่สุดคุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานแน่นอนแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอนนะผมมีไพ่สแตงออกมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยจะทำให้คุณเหนื่อยหนักแน่ๆนะผมแต่สุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้เร็วดั่งใจที่คุณหวังแต่มันจะค่อยๆมั่นคงขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับผมสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ตามครรลองของมันนะครับผมแต่อาจจะต้องอาศัยเวลาสักนิดนึงนะครับสำหรับการงานของชาวราศีธนูนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมต่อไปนะผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าการงานของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นช้าแต่มั่นคงนะครับผมมาดูการเงินของคุณกันบ้างดีกว่าว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะครับขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีธนูนะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับผมของชาวราศีธนูนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีธนูนะครับผมดวงการเงินของชาวราศีธนูคล้ายๆการงานเลยนะครับผมการเงินของคุณเนี่ยก็มีลักษณะที่ไม่ค่อยจะแน่นอนเหมือนกันนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนแต่ไม่ได้แย่นะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามามากอย่างที่คิดนะครับผมเพราะว่าการงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะติดขัดขัดสนพอสมควรแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะมาแบบปุบปับนะครับผมทำให้การเงินเนี่ยไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพเท่าไหร่แต่คุณยังมีบุญเก่ายังมีเงินเก็บเก่าอยู่นะครับผมทำให้ไม่ได้มีความลำบากในช่วงปลายเดือนพฤษภาเท่าไหร่แต่ความลำบากของคุณจะมาจริงๆต้นเดือนมิถุนายนนะผมจะเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสที่สุดสำหรับคุณแล้วนะผมไม่ว่าจะใช้เงินไปกับการลงทุนใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหรือในบางคนอาจจะไปโดนหุ้นส่วนทำร้ายหรือว่าโดนโกงเลยก็เป็นไปได้เพราะมี7เหรียญ7ดาบขึ้นมาคู่กับ10ดาบนะผมจะเป็นช่วงที่คุณหนักหนาสาหัสกับการเงินมากผมเงินออกมากกว่าเงินเข้านะผมแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปเสียเงินกับเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเสียนะครับผมแล้วก็อาจจะมีคนชักชวนคุณไปลงทุนทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีนักและทำให้คุณต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากก็เป็นไปได้ช่วงต้นเดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสที่สุดแล้วสำหรับดวงการเงินของชาวราศีธนูนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามผมผ่านต้นเดือนมาเข้าสู่กลางเดือนช่วงนี้เลยนะผมการเงินของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งแล้วผมคุณจะเริ่มยิ้มยิ้มได้นะผมหลังจากที่ค่อนข้างจะหนักมาแต่ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงนึกออกครับพอเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วคุณอาจจะรับมือมันไม่ทันแล้วก็ต้องมีการเสียเงินเสียทองไปกับการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดวงการงานการเงินคุณไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับผมก็คือผ่านต้นเดือนมาพอเข้าสู่กลางเดือนช่วงนี้เลยนะเดี๋ยวอะไรต่างๆจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางและในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือมาจากคนที่ใกล้ตัวหรือคนรักก็เป็นไปได้เป็นไพ่เลเวอร์ขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมขอดวงการเงินนะครับผมสำหรับชาวราศีธนู ในเดือนมิถุนายนนะครับผมโอ้โหไพ่ออกมา ไพ่ก็แปลตรงๆเลยนะครับผมว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมดีวันดีคืนนะผมในบางคนอาจจะได้เงินจากแดนไกลมาช่วยเหลือสนับสนุนทางก็เป็นไปได้นะผมคุณจะมองเห็นอนาคตทางการเงินได้ดีมากขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆดวงของการเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมาแรงมากสำหรับชาวราศีธนูนะผมการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การเริ่มต้นที่ดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่การเงินของคุณเนี่ยจะมีทิศทางที่มองไปในอนาคตได้ดีมากขึ้นอาจจะดีมากกว่าที่เคยเป็นมา ด้วยซ้ำไปนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูอ่ะค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่ว่าหนักหนาหน่อยในช่วงต้นเดือนแต่พอเข้ากลางเดือนก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมสำหรับดวงการเงินของชาวราศีธนูนะครับผม ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันนะครับผมทั้งการงานและการเงินมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าชาวราศีธนูความรักจะเป็นยังไงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับขอดวงความรักนะครับของชาวราศีธนูนะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีธนูนะครับผม สำหรับชาวราศีธนูนะครับผมชาวราศีธนูนะดวงความรักของคุณในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับผมจะเป็นลักษณะที่ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับผมในบางทีเนี่ยก็ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันไม่ใช่น้อยแต่ในบางวันเนี่ยก็ค่อนข้างจะมองกันหวานแหววค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็มค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ดูแลกันอย่างดีอาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับวันไหนจะเบื่อหน้ากันขึ้นมาก็เบื่อกันแบบไม่อยากจะมองหน้ากันเลยนะผมบางทีทะเลาะกันจนแบบบ้านแทบแตกแต่ถัดไปวันสองวันเอาดีกันรักกันหวานแหววซะอย่างนั้นนะครับผมจะเป็นช่วงที่ลุ่มๆดอนๆพอสมควรเหมือนกันนะครับผมช่วงไหนจะเบื่อหน่ายซึ่งกันเนี่ยก็นอนหันหลังให้กันเลยนะสำหรับคนมีคู่ถ้าคุณอยู่ด้วยกันนะครับผมแต่วันไหนที่บทจะอ้อนบทจะเอาใจกันขึ้นมาก็ กันหนุ่งกันหนิงกันหวานปานน้ำผึ้งนะครับผมมาช่วงนี้ดวงความรักค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงผันผันผวนผวนพอสมควรจนบางทีคุณก็ประหลาดใจในตัวของคุณหรือคู่ของคุณพอสมควรเหมือนกันนะครับผม ลักษณะที่ลมจะไปลมจะมาแบบว่าพัดไปพัดมาอยู่ตลอดเวลานะผมเลือดจะไปลมจะมานะผมเดี๋ยวจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันแบบแทบไม่มองหน้าบทจะหวานกันก็มองกันโรแมนติกกันขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปในแดนไกลแล้วทำให้ต้องอยู่ห่างจากคนรักก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ของตัว8ถ้วยหมายถึงว่าไพ่แห่งการเดินทางลาจากแล้วก็มี The World มากำกับด้วยนะผมเพราะฉะนั้นในบางคู่นะครับผมย้ำว่าบางคู่นะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางห่างไกลจากคนที่คุณรักก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามนะผมดูความรักของคุณเนี่ยก็จัดว่าดูแลกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมแต่ว่าคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะติดดื้อไปสักนิดนึงแล้วผมติดเอาแต่ใจติดซุกซนไปสักหน่อยแล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหางงแงงงงแงงกันไปตลอดนะผมแต่จะทะเลาะกันยังไงยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงค่อนข้างจะรุ่มดอนดอนนะผมอาจจะไม่ได้โรแมนติกเหมือนคู่อื่นแต่อย่างน้อยๆก็ยังรักซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับสำหรับชาวราศีธนูลดความดื้อลดความดึงลดความอะไรกันลงสักนิดหนึ่งก็จะดีมากขึ้นนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณยังคงมีความมั่นคงต่อกันและกันดีอยู่นะครับผมลดความอะไรครับลดความงองแงงกันสักนิดนึงแล้วก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันอีกหน่อยนึงก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้สำหรับดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในราศีธนูนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วล่ะครับผมงองแงงกันบ้างมีเรื่องที่ต้องเครียดต้องหนักอกหนักใจบางวันบ้างแต่ก็ยังไงก็ยังรักกันดีอยู่นะครับผมยังไงความรักก็ยังคงผลิดอกออกผลกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับผมยังเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันทะเลาะกันวันสองวันเดี๋ยวก็ดีกันเหมือนเดิมแล้วล่ะครับผมจะถามว่าจะถึงกันแบบว่าหวานแหววกันแบบว่าโรแมนติกกันไหมก็มีนะครับผมแต่เป็นบางวันนะสำหรับชาวราศีธนูจะไม่ได้หวานกันทุกวันนะครับผมจะเป็นลักษณะที่คู่รักคู่กัดกันมากกว่านะผมง้องแง้งกันไปตลอดแต่ก็ไม่จากกันไปไหนนะครับผมสำหรับเดือน มิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีธนูสำหรับคนมีคู่นะครับผมไม่มีการทะเลาะกันใหญ่โตนะจะมีการทะเลาะกันแบบเล็กๆน้อยๆจุกจิกพอได้แบบว่าอะไรครับพอได้ปวดหัวประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับเอามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมสำหรับดวงคนโสดนะครับผมช่วงนี้ความรักดวงความรักของคุณจัดว่าค่อนข้างจะปั่นป่วนพอสมควรนะครับผมคุณมีลักษณะที่บางวันนะครับผมคนก็เข้ามาคุยกับคุณเยอะซะเหลือเกินบางวันนี่ก็เป็น The World เลยนะครับผมแต่ในบางช่วงเนี่ยคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักซะอย่างนั้นนะครับผมค่อนข้างจะมีภาวะของการปิดตัวเองมากพอสมควรนะถามว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณไหมมีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะช่วงนี้ค่อนข้างจะเสน่ห์รุนแรงนะผมสำหรับชาวราศีธนูในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับผมแต่ดูตัวคุณเองแล้วผมที่จะมีปัญหาคุณจะค่อนข้างเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์นะครับผมและก็ค่อนข้างที่จะไม่อยากจะโฟกัสกับใครมากพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังฝังใจกับสิ่งเก่าๆก็เป็นไปได้นะผมทำให้ช่วงนี้ถึงแม้จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณมากพอสมควรและในบางคนอาจจะไปคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้แต่คุณจะไม่ได้ค่อยจะโฟกัสกับใครสักเท่าไหร่นะผมคุณจะมีลักษณะที่ยังอยากจะสนุกสนานกับเพื่อนนะครับผมยังมีลักษณะที่เหมือนกับว่าอยากที่จะมีชีวิตของคุณเองซะมากกว่านะผมแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้นะผมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกอกถูกใจหรือไม่ใช่คนที่เป็นสเปคของคุณสักเท่าไหร่นะผมสำหรับชาวราศีธนูนะผมทำให้คุณยังมีท่าทีของการที่ค่อนข้างจะต่อต้านค่อนข้างจะดื้อใส่เขาพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามและก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะฐานะดีแล้วก็อาจจะอายุมากกว่าคุณนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะผมแต่ตัวคุณเองนะผมจะรู้สึกต่อต้านหรือรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ค่อยจะสเปคกับเขาสักเท่าไหร่นะผมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะเบื่อหน่ายกับความรักก็เป็นไปได้ทำให้ไม่ค่อยจะเปิดใจตัวเองรับเขาเข้ามาสักเท่าไหร่นะผมเพียงแต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณก็รู้สึกแบบว่ายังไงครับรู้สึกดีแล้วผมไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่ดีนะเพราะว่าเขาอ่ะค่อนข้างจะมาทุ่มเทกับคุณมากพอสมควรเลยนะในเดือนมิถุนายนนี้นะผมอย่างที่บอกนะว่าชาวราศีธนูเนี่ยติดอยู่ที่กับดักของจิตใจของคุณมากกว่านะผมคุณมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจและยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาแบบจริงๆๆจังๆซะมากกว่านะผมคุณเลยเป็นลักษณะที่เข้ามาคุยได้นะค่อยๆพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้นะแต่ถ้าจะถึงขั้นโรแมนติกกันเลยในเดือนนี้ไหมจะยังนะครับผมคุณจะอยากที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆบอกว่าให้เรียนรู้กันไปจะดีกว่าคุณค่อนข้างจะกลัวความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะคิดมากกับเรื่องความรักมากพอสมควรทำให้ถึงแม้จะมีใครเข้ามาและคนที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีในหลายๆเรื่องนะผมจะเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าดูค่อนข้างจะดูภายนอกดูเป็นเด็กเอาซะด้วยซ้ำนะครับผมเป็นคนที่คุณก็ชอบพอสมควรนั่นแหละแต่เหมือนจะติดอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองยังไม่พร้อมจะเปิดนั่นแหละครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมทำให้ในเดือนนี้คุณจะยังไม่ได้โฟกัสกับเขานะครับผมอ่ะสำหรับชาวราศีธนูมีคนเข้ามานะผมจะถามว่าจะถึงขั้นที่จะ in love กันเลยไหมในเดือนนี้จะยังนะครับผมเพราะว่าจะติดที่ตัวของชาวราศีธนูเองนั่นแหละผมที่ยังมีภาวะของการที่ยังไม่พร้อมจะเปิดใจกับใครแบบจริงๆจังๆซะมากกว่านะผมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ตัวคุณนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับเดี๋ยว หลังวันนี้นะผมอีก2วันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักเดือนถัดไปแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมและอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันในทำนายราศีของเดือนกรกฎาคมนะครับผมยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเดือนมิถุนาเดือนแห่งความ การเริ่มต้นใหม่ของผมก็แล้วกันนะครับผมกับการเริ่มต้นกิจการยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังติดตามรับชมรายการ Tarot with Tul กันอยู่นะครับและยังไงหลังจากนี้ก็จะกลับมาอัดคลิปทุกวันเช่นเดิมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับยังไงอย่าลืมนะครับผมลืมสโลแกนนะผมก็ขอถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ